สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ STV ฟรีสไตล์ นะฮะ สำหรับวันนี้นะครับ เราจะไปพบกับกีฬาชนิดหนึ่งฮะ ที่เขาเรียกกันว่า martial art หรือศิลปะป้องกันตัวนี่เอง ส่วนจะเป็นอะไรนั้น ไปดูกันเลยฮะ ครับสำหรับศิลปะป้องกันตัวที่พูดถึงก็คือเทควันโดนั่นเองนะฮะเดี๋ยวตอนนี้ผมอยู่ที่เดชลิขิตยิมนะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเป็นที่ได้รับความนิยมมากขนาดไหน น้องๆกำลังซ้อมกันเลยฮะเดี๋ยวเข้าไปดูกัน ครับพอดีผมอยากทราบว่า กีฬาเทควันโดเนี่ยเป็นของเกาหลี
ครับ
ถูกไหมครับ
อ่ากีฬาเทควันโดเป็นกีฬาประจำชาติของประเทศเกาหลีนะครับก็มีมาหลายพันปีเหมือนกันแต่ว่าช่วงหลังเนี่ยก็คือเริ่มกระจายเผยแพร่ไปทั่วโลกแต่ว่าบ้านเราก็เข้ามาได้ประมาณสามสิบกว่าปีแล้วครับผม
เข้ามาบ้านเราได้ยังไงครับ
เอ่อช่วงแรกมันจะเป็นสงครามอ่าสงครามช่วงสงครามโลกอะครับคือคือกองทัพสหรัฐเนี่ยเชิญอาจารย์เกาหลีเข้ามาสอนเฉพาะในกองทัพทหารครับแต่พอสงครามจบเสร็จแล้วก็เขาก็กลับประเทศแต่ช่วงหลังก็คือทางเกาหลีเนี่ยส่งส่งอาจารย์มาส่งอาจารย์มาเผยแพร่ครับผม
ครับ ครับ แล้วเทควันโดเนี่ย ที่เป็นสายกีฬาเนี่ยมีการแข่งกันแยกเป็นกี่รูปแบบ
อ๋อคือปัจจุบันนี้จะมีหลายรูปแบบนะครับการแข่งขันก็จะมีอ่าประเภทต่อสู้ในภาษาเกาหลีเรียกว่าเกรุกินะครับแล้วก็ประเภทท่ารำประเภทท่ารำเรียกว่าประเภทพุมเซ่ครับก็อย่างเห็นที่น้องๆเขารำกันอยู่คือซ้อมแข่งขันเป็นประเภทท่ารำต่อสู้
แล้วอย่างเห็นที่แข่งกันตามในโทรทัศน์ในทั่วไปที่ แข่งกันแบบแข่งด้วยการต่อสู้อย่างเงี้ยครับ
ครับผม
ไม่ทราบว่ามีกฎกติกายังไงบ้าง
อ่าครับผมถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นกติกาการแข่งขันเนี่ยเราก็จำกัดเรื่องของอาวุธที่อันตรายอย่างมวยไทยบ้านเราจะใช้ศอกกับเข่าใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเทควันโดเนี่ยมันเป็นกีฬาสากลเขาก็ต้องเอ่อ safe เรื่องการบาดเจ็บเพราะฉะนั้นก็จะห้ามศอกห้ามเข่า
ไม่ให้ใช้ไป
ใช่ครับแล้วก็หมัดเนี่ยห้ามชกที่หน้า ครับหมัดจะชกได้เฉพาะบริเวณลำตัวครับแต่ห้ามชกที่ใบหน้าครับผม
ครับ แล้วการคิดแต้มของการแข่งขันล่ะ
ค่าคิดแต้มปัจจุบันนี้จะมีแต้มพิเศษให้ก็คือท่าที่เป็นท่ายากโดยการหมุนเตะเนี่ยจะเพิ่มให้อีกหนึ่งคะแนนโดยเตะที่ท้องปกติถ้าเตะจะได้หนึ่งคะแนน
ครับ
ครับแต่ถ้าเป็นหมุนเตะนะครับก็จะได้สองคะแนนแต่ถ้าเตะที่ศีรษะบริเวณหน้าขึ้นไปนะครับก็จะได้สามคะแนนแต่ถ้าเป็นลูกหมุนเตะก็จะได้สี่คะแนนครับปัจจุบันก็คะแนนจะ เพิ่มขึ้นเยอะจากสมัยก่อนเนี่ยก็คือเตะหนึ่งคะแนนกับสองคะแนนไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับท่าหมุนหรือไม่หมุน
ครับอาจารย์แล้ว เรื่องท่ารำเนี่ยเขาคิดคะแนนเป็นยังไงครับ
ประเภทท่ารำนะครับท่ารำจะแบ่งคะแนนก็คือคะแนนเต็มสิบคะแนนแต่ว่าจะแบ่งคะแนนออกเป็นสองส่วนก็คือห้าคะแนนเนี่ยเป็นคะแนน Presentation คือแสดงออกถึงท่าทางความแข็งแรงความมั่นใจนะครับก็ดูที่การเคลื่อนไหวนะครับแล้วก็น้ำหนักจังหวะแต่ถ้าเป็นอีกห้าคะแนนเนี่ยจะเป็นความถูกต้องของท่ารำ
ครับ
ครับผมก็เวลาที่นักกีฬาแข่งขันเนี่ยจะโดนตัดคะแนนตรงที่ก็คือเราเคลื่อนที่ผิดจังหวะ
ครับ
นะครับทำท่าทำท่าผิดแล้วก็ดูความแข็งแรงนะครับว่าอาจจะตัดเรื่องการทรงตัวยืนตรงไหมนะครับถ่ายน้ำหนักถูกไหมก็จะตัดทีละ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่ง
ครับ
ครับผม
แล้วแข่งรำเนี่ย ต้องแข่งกับประเทศอื่นโดยอย่างไม่เอาเอาเฉพาะในประเทศก่อนแล้วกัน ถ้าแข่งกับยิมอื่นอย่างเงี้ย ต้องรำพร้อมกันเลยไหมครับ หรือว่าแยกกันรำ
ต้อง ก็จะเหมือนคู่สายในประเภทการต่อสู้ถ้านักกีฬาเกินแปดคนเข้าไปเราก็จับเป็นคู่สายก่อนครับจับคู่สายเข้ามาก็คือชนะเราเข้ารอบต่อชนะเราเข้ารอบต่อ
อืม แล้วท่านี้เหมือนกันทั้งสองฝั่งเลยหรือว่ายังไง
ท่าเนี่ยจะเป็นท่ามาตรฐานที่เขากำหนดไว้ว่าเราต้องรำตั้งแต่ pattern ที่เท่าไหร่ pattern ท่ารำที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่จนถึง pattern ของสายดำ จะดูที่ช่วงอายุกับระดับสายเขาก็จำกัดไว้ว่า ช่วงอายุนี้ระดับสายเท่านี้ต้องรำท่าไหน ครับ
ทั้งหมดมีกี่ pattern ครับ ถ้าเอาทั้งหมดเลย
pattern pattern สายสีของประเทศเราจะมีสิบ สิบ pattern ครับแต่ถ้าเป็นเกาหลีจริงๆก็จะเหลือแค่แปด
สิบ pattern
pattern เพราะว่าอาจารย์เกาหลีเนี่ยมาเพิ่มให้คนไทยอีกสองเป็นสิบแต่ก็จะมีท่ารำของสายดำอีกสิบก็สรุปแล้วมีทั้งหมดยี่สิบท่ารำ
ยี่สิบห้าลำ
ครับผม
ค่อนข้างเยอะพอสมควร
ครับ
แล้วเราเคยพาเด็กไปแข่งไหมครับ
นักกีฬาที่โรงเรียนเราเนี่ยจะออกแข่งขันทุกเดือนนะครับแต่ว่าเราก็จะเว้นช่วงทัวร์นาเมนต์ก็คือทัวร์นาเมนต์ทั่วไปที่เราพาเด็กๆออกหาประสบการณ์เนี่ยก็จะแข่งประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนต่อหนึ่งครั้งแต่ถ้าเป็นระดับชาติก็คือจะเป็นนักกีฬาจังหวัดเขาจะต้องเดินทางไปแข่งขันทุกปีก็คือเป็นกีฬาเยาวชนแห่งชาติกีฬาแห่งชาตินะครับรางวัลที่ที่ได้มาปีล่าสุดนี้ก็คือได้รางวัลเหรียญเงินประเภทท่ารำที่ชลบุรีเกมนะครับ
ครับ ครับผม
นะครับก็ได้รองแชมป์มาครับ
ได้รองแชมป์มาแล้วประเภทการต่อสู้เราได้
ครับ ประเภทการต่อสู้ก็ส่งเข้าแข่งขันแต่ว่าช่วงช่วงอายุเนี่ยอายุของเด็กที่เราส่งต่อสู้ยังเป็นเด็กเล็กอยู่
อ๋อ รุ่นเล็ก
ใช่ครับก็คือตอนตอนนี้เด็กต้องต้องไล่ตามรุ่นอายุถ้าเยาวชนเนี่ยเรามีนักกีฬาต่อสู้ด้วยแต่ปีที่แล้วที่เราส่งส่งแข่งเนี่ยเราจะมีประเภทท่ารำเพราะว่าเด็กอายุยังไม่ถึงเกณฑ์นะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็รางวัลล่าสุดที่แข่งขันทัวร์นาเมนต์ก็มีชิงแชมป์ภาคอีสานที่ช่วงวันแม่แห่งชาติ สิบสอง สิงหา
ที่ผ่านมานี่เอง
ใช่ครับชิงแชมป์ภาคอีสานที่จังหวัดกาฬสินธุ์ก็ได้ได้รับรางวัลถ้วยรางวัลทีมยอดเยี่ยมแล้วก็ผู้ฝึกสอนยอดเยี่ยมมาแล้วก็นักกีฬาก็ได้หลายเหรียญทองเหมือนกัน
แล้วอยากฝากอะไรถึงผู้ปกครองที่สนใจอยากพาลูกหลานมาเรียนกับเราอย่างเงี้ย
ครับก็ฝากไปยังผู้ปกครองทุกท่านนะครับก็คือช่วงปิดเทอมนี้ก็พยายามหากิจกรรมให้ให้เด็กๆเยาวชนเราหากิจกรรมที่มีประโยชน์เวลาใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์มาเล่นกีฬานะครับออกกำลังกายก็ เทควันโดก็เป็นตัวเลือกหนึ่งนะครับให้เยาวชนทุกคนมาสมัครเรียนได้นะครับช่วงปิดเทอมเพื่อออกกำลังกายครับผมฝึกวินัยฝึกระเบียบฝึกสมาธิทุกอย่างครับก็คือไม่ดีกว่าปล่อยให้ไม่ <laughs> ไปเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ฝึกวินัยด้วย ครับไปเล่นเกม ครับ วันนี้เราก็ได้รู้แล้วนะครับว่ากีฬาเทควันโดมีประวัติยังไงบ้าง การแข่งขันเป็นยังไงบ้าง ที่สำคัญนั่นคือการออกกำลังกายที่ดีทีเดียวครับสำหรับเด็กๆ เพราะว่าได้ฝึกระเบียบวินัยด้วยนะครับ แล้ววันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์เดชเป็นอย่างมากเลยนะครับ
ครับผมครับผม
ครับสำหรับ STV ฟรีสไตล์ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ